กล้อง speed
กล้อง speed แปลว่าอะไรอ่ะ
กล้อง speed อ่ะพี่
อ่ะหรือยังคะ
แล้วเมาไหมครับ
ไม่เมา
แต่ไม่เหมือนเดิม
ที่คุยกับออมเมียหนุ่ยมา <coughs> เล่าเรื่องนี้ดีกว่า
ผมรักเลยสัส กูเผลอแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
แบบปื๊ดเลยแบบ
เห็นไหม
เฮ้ยเมา
ลงไป
จะอ้วกกันนะเนี่ย
โอเควันนี้จะตอบคำถามความเชื่อกัน แต่ก่อนตอบก็วันนี้มีกับแกล้มอร่อยอร่อยรู้หรือเปล่าเนี่ย สินค้าของออฟฟิศเรานะ
หนังไก่
เฮ้ยซองสวยอ่ะ
ขายเลยไหมล่ะ
เอ๊ะแบรนด์อะไรนะติดลมติดลม
นี่คือหนังไก่ติดลมนะครับ ผมบอกเลยนะว่ามันไม่มีลูกค้าเจ้าไหนหรอกที่จะยอมให้เรามากินน้ำเมาแล้วก็มาโฆษณาสินค้านะ ก็ที่มาโฆษณาแบบนี้ได้ก็เพราะว่าของเราเอง <laughs> ซึ่งก็คือหนังไก่ติดลม ซึ่งสโลแกนก็คือ
กินติดลมระวังติดใจหรือเปล่าเฮ้ย
สุดท้ายเลยนะสุดท้าย
ก็เมานิดๆแล้วนะ หนังไก่นี่ต่างจากทั่วไป เพราะว่า
หมดเชฟเข้าสิง
สิงสิง
ขอภาษาง่ายๆนะ
ผมบอกกันนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ผม พี่เหว่ง พี่ตั้มแล้วก็เชฟหนุ่ยนะฮะ เราคุยกันมา 3 ชาติแล้ว กว่ามันจะออกมาเป็น
โอ้ขาด
เฮ้ย หนุ่ยเสียชื่อนะเนี่ย
เราก็พยายามทำให้รสชาติแตกต่างออกไป ด้วยความที่เป็นตัวของตัวเราเอง ก็ได้เป็น 3รสนี้มา อันนี้เป็น original นะครับ ที่เราทำขึ้นมา เราพยายามทำให้เข้าถึงคนไทย คนไทยชอบกินไก่ทอดหาดใหญ่ ก็เลยมาเป็นรสนี้ซึ่งมีกลิ่น หอมเจียวแล้วกัน หอมเจียวมัน lead ออกมา ต่อมารสศรีราชานะครับศรีราชาจริงๆมันเป็นซอสของไทยเลย แล้วก็เวียดนามเขาเอาไป <laughs> ทำเป็นซอสแล้วมันบูมขึ้นมาซอสฝาเขียวที่เราจะรู้จักคือมัน worldwide มาก พี่เลยแบบเฮ้ยไอศรีราชาเนี่ยมันควรจะเข้ากับแบบ item ที่เรากำลังทำอยู่รสกะเพราอันนี้ภูมิใจเสนอมาก เพราะว่าพี่เคยทำซอสกะเพราขึ้นมาตัวนึงจริงๆแล้วอยากทำซอสออกมาขายเลยด้วยซ้ำเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันรสชาติมันถึงพริกถึงขิงอ่ะมันจิ้มเข้าไปแล้วเหมือนแบบกินกะเพราเข้าไปทั้งสวนเลยสามตัวเนี้ยปัง
คำถามแรก
ครับ
คุณคิดว่าตายแล้วไปไหน
ยากชิบหายเลย
ตายแล้วก็ไปสวรรค์ไปนรก แล้วแต่ว่าคนทำดีก็ไปสวรรค์ คนทำชั่วก็ไปนรก
ตายแล้วก็ หายไปสสารหายไปแล้วก็หายไป
ไม่ได้ทำ
เฮ้ยอร่อยว่ะเอาข้าวเหนียวมาหน่อยได้ป่ะ
ตายแล้วส่วนตัวพี่คิดว่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างออกมาจากร่างกายที่มันไม่ใช่ผีอะที่แบบเป็นพลังงานในร่างกายเราเราก็แค่เหมือนหลับไปตลอดชีวิตอะ
พอเราตายแล้วใช่ไหมคะเราก็เกิดเลยค่ะอาจจะเกิด
ตายแล้วเกิดเลยเหรอ
ใช่การตายปุ๊บคือเกิดเลยเกิดในภพไหนต่างๆอาจจะเป็นสวรรค์ไหมนรกไหมหรือภพภูมิเดิมแต่ว่าเป็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยดิฉันเชื่อ เรื่องวิญญาณ
ข้อที่สองคุณเชื่อเรื่องดวงไหม
หมายถึงว่ามีคนมาบอกเราว่า
เราจะโตขึ้นมาอีก2 ปีเป็นแบบนี้
ไปดูดวงแล้วมีคนมาบอกเราว่าอีก2 ปีจะเกิดนู่นนี่นั่นไม่เชื่อ
เชื่อแต่ไม่100%
เชื่อนี่ชอบดูดวงมาก ดูทุกแบบไม่ว่าจะดูไพ่ดูมือดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเออชีวิตเราคือจะเป็นยังไง
ไตรมาส
ไม่เคยเชื่อเลยจนไปเจอหมอดูท่านหนึ่งทายตั้งแต่สีประตูบ้านสีบ้านบ้านเลขที่ชื่อพ่อชื่อแม่
ถูกหมดเลย
ผิดหมดเลย อย่าชงมางี้กูนับถือเขาอยู่ ถูกมาเลยเริ่มเชื่อว่าศาสตร์แห่งดาราศาสตร์มีจริง
คือแสดงว่าดวงเหมือนมันแค่เป็นแบบเป็นแผนให้ชีวิตอะสมมุติเขาทักเรามาว่าเดือนนี้อย่าเดินทางไกลอาจจะมีอุบัติเหตุเราก็จะระมัดระวังตัวมากขึ้นไม่ประมาทในการขับรถอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เชื่อ100%นะรู้สึกว่าดวงมันก็เป็นแค่เหมือนเข็มทิศอะ
เอาแบบความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับส่วนตัวคิดว่าถ้าดูอนาคตคนอื่นได้จริงอ่ะคงไปทำเรื่องใหญ่กว่านั้นนะเช่นเรื่องที่เกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับประเทศเรื่องใหญ่ๆเลยเพราะเรารู้อนาคตแต่ดันมาดูดวงว่าเนี่ยปีหน้าเนี่ยหาเงินไม่ค่อยได้เงินไหลออกอะไรอย่างเงี้ยแปลกอะเรื่องมันเล็กเกินไปเรารู้อนาคตเลยนะเว้ย
ค่ะ
แล้วเปิดเพจ Let Girl ดูเรื่องเปิดเพจไหม
ดู <laughs> ดูว่าวันไหน work เอาวันนี้ถ้าสิ่งที่มันเรื่องใหญ่เราก็ต้องดูเลิกดูเอาแชร์กันนิดนึง
เออ
เบอร์โทรศัพท์นี้เชื่อไหม
ไม่เชื่อแต่ซื้อเบอร์มา20,000
ข้อที่สามผีมีจริงหรือไม่เพราะอะไร
มี
มีจริงไม่งั้นมันจะมีเรื่องเล่าเหรอเรื่องเล่ามันก็ต้องเกิดจากหลักฐานอะไรบางอย่างที่คนเขาเจออะสิ่งที่เราไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีหรือเปล่า
จริงค่ะชื่อชะมอยอยู่ที่นี่แหละ มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยข้างหลังอะไร
ชี่นี่ค่ะ
เอาไปกิน เออระวังติดลม
ผีไม่มีจริงอ่ะถ้าเราพูดว่าผีอ่ะผีคือแบบมันมาหลอกเราแฮ่อย่างเงี้ยไม่เคยเจอนะถ้ามีจริงนะขอลองไปหลอกไอ้หนุ่ยสักที
ถ้าเล่านี่ยาวเลยนะเนี่ย
เราสั้นๆได้ไหมขอสั้น
เราสั้นๆกันได้สั้นๆ
ขอรวบเอาไม่
เอารวบๆตอนพี่บวชอ่ะติดเมนแล้วก็เจอผี
สั้นไปนะ
โอเค
ขยายสักนิดนึงว่าเจอได้ยังไง
ตอนพี่บวชอ่ะ กุฏิพี่ก็ติดเมน แล้วก็ตอนระหว่างบวชมาเราก็ไม่เคยเจออะไรเลยแล้ววันก่อนสึกกับก่อนไปบิณฑบาตเราก็เจอจริงๆเราตื่นมาจำวัดเช้าเสร็จแล้วเราก็ก่อนไปบิณฑบาตเราก็มานอนแป๊บหนึ่งสรุปเราลุกไม่ได้มีเสียงตะแตะตะแตะตะแตะ เดินมานั่งข้างๆเรา เหมือนก่อนสึกเขาจะแบบมาขอส่วนบุญอะไรเงี้ยเพราะเรากำลัง จะออกจากศาสนาแล้วก็เลยเริ่มเชื่อตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าผีมันมีจริง
อ้าวไม่เชื่อเรื่องความตายแล้วเชื่อเรื่องผีได้ไง
งงป่ะ
ก็ตายแล้วเป็นสสารแล้ว
งงแล้วไปซื้อหนังไก่มากินนะครับ <laughs> ตายแล้วเป็นสสารแต่วิญญาณมันยังอยู่ไง
อ๋อ โอ้อะไร
โอ้ยอันนี้ย้อนแย้งอันนี้ย้อนแย้ง
ย้อนแย้ง
มึงอย่าจี้ได้ป่ะกูก็เริ่มเมาแล้วมึงข้ามไปเถอะ
สมมุติถ้าพี่เติ๊ดเจอจริงๆจะยังเชื่อไหมมาเป็นตัวเลย
เป็นตัวมาหาเลย
เป็นเห็นเลยแบบมาแบบหน้าเละๆหรือแบบ
หน้าเละด้วยเหรอ
มาอยู่ตรงข้างหน้าพี่เลยและหายไปต่อหน้าพี่เลย
หายไปเลยแบบ
ปึ๊บ
แววเลย
จะเชื่อไหม
เชื่อ
แล้วจะอธิบายเรื่องนี้ได้ไหม
ถ้ามาเราก็อธิบายไม่ได้เราก็บอกว่าเราเชื่อพี่ไม่เชื่อว่าวันหนึ่งจะมีวิญญาณหน้าเละมาให้พี่ดูอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหัว
วันรุ่งขึ้นหัวฟูมาเลย
หัวร้อนมาเลย
เชื่อ
เฮ้ยผีจริงว่ะ
มีตาถลนออกมาเลย ถ้าเจอก็เชื่อ เอาเป็นว่าไม่เจอ ต้องทำคลิปจุดธูปก่อนด้วย
คุณคิดยังไงกับ ตากระตุกขวาร้ายซ้ายดี
อันนี้ไม่เชื่อเลยอันนี้เชื่อว่ามันเป็นเรื่องกล้ามเนื้อมากกว่า
อันนี้จะเป็นที่กล้ามเนื้อเพราะบางทีอ่ะพอกระตุกขวาเราก็คิดว่าไอเชี่ยต้องมีอะไรแล้วมันก็มีจริงๆแต่พอกระตุกซ้ายมันต้องดีไม่เห็นมีอะไรดีเลย
คิดว่าไม่จริงอ่ะมันก็เหมือนจิ้งจกทักก่อนออกจากบ้านหรืออะไรแบบนี้เราไม่เชื่อ
ถ้าเกิดสมมุติเราตากระตุกขวาเราก็จะบอกขวาดีซ้ายร้ายสลับกันมันเป็นเคล็ดเป็นปะ
เชื่อ
เชื่อสมมติตาขวากระตุกแล้วแบบขวาดีซ้ายร้าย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 ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็นดี ในทันที
ถ้าสมมติกระตุกซ้าย
ซ้ายมันดีอยู่แล้ว <laughs> แหมจะลองภูมิ
ข้อสุดท้ายแล้วการกลับชาติมาเกิดนี่คือเรื่องจริงไหม
เราเห็นในทีวีบ่อยๆไปพิสูจน์นู่นนี่ซึ่งมันยังพิสูจน์ไม่พอสำหรับเราเราไม่เชื่อ
ตามหลักพุทธศาสนาเลยก็มีแหละเพราะพระพุทธเจ้าก็กลับชาติมาเกิดหลายชาติใช่ไหมพี่ก็ศาสนาพุทธเหมือนกันแต่พี่ไม่เชื่อ
จริงค่ะอันนี้เห็น 100% นี่เชื่อนะแบบไม่รู้แบบเคยดูดวงที่ไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าเนี่ยเหมือนแบบเป็นผู้บำเพ็ญตบะมาแล้วมาเกิดเชื่อปะ
มึงเหรอ
เออ <laughs> ทำไมกูดูเหมือนเป็นคนไม่บำเพ็ญเพียรหรอ
เคยได้ยินแต่เรื่องเล่าแต่ก็มีความเชื่อนะเพราะว่าเซนาไปดูดวงมาใช่ปะแม่ชอบดูดวงเหมือนกันแม่ก็ไปเคยไปดูว่าแบบอ๋อชาติที่แล้วแบบเกิดในรัชกาลที่5นะมีคุณนายนู่นนี่นั่นพ่อเป็นทหารแล้วก็มาดูเซนบอกว่า เป็นนางฟ้าแม่ใครจะไม่เชื่อเขาบอกว่าเราเคยเป็นนางฟ้าแล้วก็เชื่อ
เพราะเราชอบ
เพราะเราชอบ
นางฟ้า
ไม่ใช่ทักคนเดียวนะทักสองคนนะคะว่าชาติที่แล้วเป็นนางฟ้าก็เชื่อเลยน่าจริงเรื่องกลับชาติมาเกิด
ถ้าเขาบอกว่าเราเป็นนางมารล่ะเราจะเชื่อไหม
มันก็พิสูจน์ไม่ได้นะก็อาจจะไม่เชื่อ
ชาติที่แล้วคือบำเพ็ญอะไรบ้าง
มันเป็นเราอาจจะนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออาจจะแบบไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ใช่แล้วกูเก็บกดไง
ไม่แต่ถ้าดูชาตินี้คือไม่ได้
ไม่ได้ชาตินี้คือเมลี
ไม่ได้
ขี้เมา กูเมลีมากกูกินทุกวี่วันก็ต้องบุญเยอะแหละชาติที่แล้วแต่ชาตินี้ก็
บาปเยอะหน่อย
บาปเยอะหน่อยให้มันถั่วเฉลี่ยกัน
เหมือนไม่เชื่อนะ
เฮ้ยกูเชื่อกูเชื่อกูเชื่อ
แต่ไม่กลัว
ไม่ กูก็กลัวเหมือนกันนะ <laughs> ก็กลัวเหมือนกันแต่ว่าคือแบบรสชาติชีวิตแกคนเรามันก็ต้องลองหลายๆด้านสวรรค์กูยังไม่เคยขึ้นหรอกแต่นรกอ่ะกูว่ากูลงแน่ๆชาตินี้แหละกูลงนรกแน่ๆไม่น่าได้บุญนะคะแต่ถ้ากินหนังไก่ติดลมบนปุ๊บขึ้นสวรรค์แน่นอนนะคะชาตินี้เลย โอ๊ย สวรรค์ชั้นเจ็ดจ้าอ้าวเอ้า
เข้าสู่ ASMR นะครับ อันนี้เป็นคลิปคนเมาที่ตอบคำถามโคตรเพลินอ่ะกินไปด้วยตอบไปด้วย
ก็เทียมอร่อย
ได้กลิ่นหาดใหญ่ปะ
ในกลิ่นเลยไก่ทอดหาดใหญ่หนึ่ง
อันนี้มันอยู่หาดใหญ่เลยค่ะ
มันบางมากเลย
ใช่ปกติที่เรากินหนังไก่อะมันจะเป็นแบบมันจะชิ้นหนาๆใช่ปะแล้วมันรู้สึกกินยากอันนี้รู้สึกว่ากินแล้วก็ยังสวยอยู่แบบว่า
อีดอกมันเป็นไปได้ยังไงที่หนังไก่มันจะบางขนาดเนี้ยมึงบางมากบางกว่าหน้ากูอีกหน้ากูหนากว่า
ซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่น
ยังไม่ลงเซเว่น
เอ้ยควรลงคนน่าจะอยากกินนะคะซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ยังไม่ลง
ซื้อได้ที่ IG ด้านนี้เลยค่ะ
ยังไม่
ไม่ต้องขาย
ตอนถ่ายยังไม่มีเพจนะตอนถ่ายก็ พอมีเพจมันอาจจะชื่อติดลมหรือติดลมบนเราขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วกัน
เรียวไง
เรียวเลยเรียวของจริงเลย ไปสั่งซื้อกันได้นะครับบอกก่อนว่าอันนี้เราทำมานานแล้วคุยกันมานานมากแล้วก็ลองสั่งดูครับเป็น limited edition limited จริงๆคือเราไม่ได้ว่าขายไปเรื่อยๆ limited จริงมีกี่ซองประมาณชุดแรก
70 ล้าน มี 5,000 เอง
มีประมาณ 5,000
ไม่ใช่แต่ถ้าขายเป็นชุดก็ประมาณแบบ 1,500 เอง
ถ้าเราขายเป็นชุดอย่างนี้มันก็พันกว่าคนเองถ้าเกิดว่ามันหมดชุดนี้เราบอกไม่ได้ว่าจะทำต่อหรือไม่ทำดูก่อน พอดู feedback นิดนึงเพราะว่า margin มันน้อย margin มันน้อย
เซ็ตละเท่าไหร่
389ป่ะรู้สึกอยากให้คนได้กินเลยด้วยแบบราคาที่มันไม่ได้โอเวอร์เกินไปกับกระบวนการการทำของเราจริงอยากให้มันกินมันเพลินโดยที่ไม่รู้สึกหนัก
กินติดลมนะทุกคน ระวังจะติดใจนะ
เทพลีลา เทพลีลา